จะว่าไปช่วงนี้กระสุนมันก็แพงเนาะทำไมไม่เติมเซฟกับซีโกทีเฮล่ะ ลดสูงสุดถึง 30%กันเลยทีเดียว เอ๊ะแต่จะว่าไปมันก็ไม่ได้มีแค่เซฟนะครับที่ลดถึง 30%เนี่ย แพ็คอื่นๆก็ลดถึง 30%เหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนซีโกทีเฮกันเยอะๆนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าถูกปลอดภัยไม่ปล่อยให้คนเติมรอนานแน่นอนครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆเด้อ โยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ CURS Channel มาแล้วนะครับกลับมาแล้วนั่นเองนะครับไปเที่ยวหลายที่มากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเอ่ยผมนี่หยุด stream ไปหลายวันหยุดลงคลิปไปหลายวันเลย วันนี้ก็ได้หาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้แล้วนะครับนั่นก็คือคลิป AR-57 นั่นเอง โดย AR-57 ของเราเนี่ยใน patch season 4เนี่ยมัน nerf อัตราลั่น 50 เลยครับก็แน่นอนครับว่าเยอะสุดๆเลยนะครับ nerf ลงไป 50 เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของมันกันดีกว่านะครับว่าโดน nerf ไปเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า
แม่งกูจะร้องไห้เล่นเกมเหี้ยเนี่ย
ไปแล้วนะ
น้ำมัน
ก่อนที่เอจะซัดหน้าเราพี่
โอ้ยเหี้ยข้ามแล้วตัวนึง สามสองตัว
เฮ้ยข้ามไปตัว4 4 4 4 v 2ไปลุย
มึงเอามันดิมึงเอามันดิ
เอามันดิเอามันดิข้างหน้าเลย
ไปหนึ่ง ไปสองน้อง
ไปสองเออได้ยินได้ยินดิผมกระตุกว่ะผมกระตุกว่ะ
เอาแม่งดิอีกตัวนึงอ่ะ ตัวนึงเอาให้มันจบดิ
ด้านล่าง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  P90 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 ตันไปให้ตันไปให้ support เต็มที่
เดี๋ยวมาดูช็อตหล่อกูยศมาดูช็อตหล่อพี่
ตันให้ตันให้ตันให้อีกแล้วตันให้อีกแล้วผมชาร์จ P90 ไม่ได้ เอามัน เอ
เอ้า
อ
เอ้ยน็อก
เออ
มันน็อก มันน็อก
ยังมีอีกตัวยังมีอีกตัวยังมีอีกตัว
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเอาให้หมดดิ กูเหนื่อยว่ะ เหี้ยตัวเหี้ยนี่ snipe แน่นอนเลยกูดูทรงละ
และในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากภาพมันแตกผมไปดึงภาพมาจาก YouTube นั่นเองนะครับ ภาพมันแตกเนื่องจากไฟดับนั่นเองนะครับ ไฟล์ที่อัดไว้ก็เลยเสียไปเลยครับ เลยต้องดึงเอาจาก YouTube แทน
ให้หมดประโยชน์
เอาก็เอาวะ
เก็บของไงอะ เอาแม่งดิ
มันขึ้นไปห่อแล้วเหรอไวจังอะถ้างั้นนะ
ไม่รู้มันอยู่แถวนี้แหละ
มีปะ
หรือแม่มันก็อยู่ในโรงนา เดี๋ยวดูแค่เขานี้พอถ้าเขานี้ไม่มีก็ไปเถอะ
เออผมว่ามันไปลงนาวะ
เหนื่อยวะ
ไม่มี
อ๋อมันอยู่ในโรงนาน้อง
กลัวนะ
เองอยากได้ปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
ผมอยากได้ผมอยากได้ ใช่ปะ เฮ้ยผมอยาก
ตายน้อง ไอ้เฮ้ย
ถามทำไมว่าอยากได้ไหมเฮ้ย
<laughs> เอาไม่กูคิดว่าแบบเองอยากได้ไหมอยากได้เองวิ่งใส่เลยอย่างเงี้ย
โอ้โหวิ่งกลางถนนขนาดนั้นให้มันอยู่ในคลิปสักหน่อยโอ้ my god เฮ้ยแต่เมื่อกี้จุดแดงๆอะไรเมื่อกี้จุดแดงๆอะไรข้างหลังพี่จุดแดงๆฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงปั๊ม
<laughs> ขอโทษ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  ไอ้นู่นไงปั๊มไงน้องปั๊ม
เราเกิดปั๊มแล้วมันมาอีกวะ
เออมันอยากได้ไงเฮียมันอยากได้อยากโดนเราอะจัดเลยเนี่ย
เอาดิ
นู่นน่ะมันวิ่งอยู่นู่นน่ะมันกำลังจะข้ามแล้วน้อง
เฮ้ยข้ามแล้วปะ
เฮียมันไม่ตายโอ้กระสุน5ปอมเฮีย
พี่ยิงจากไหนนี่ยิงอะไร
โอ้ เออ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  ว้าว
อะไรวะผมไม่เข้าใจ
อาจจะ ว้าวขากูขาด ขาดที่อะไรขาด ไอ้เหี้ยเกมนี้ทำให้กูเป็นบ้ากูบอกเลย
ผมไม่เข้าใจใน info พี่อื้ออะขาอะไรของพี่วะ
เหี้ยเซตใหญ่เซตโตจัดไอ้ยศปั๊มอ่ะเอาปะ เฮ้ยยศมาแล้ว
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบต้องการ info เว้ย
กูบอกไม่ทัน กูบอกไม่ทัน กูบอกไม่ทัน
แล้วยังไม่รู้ว่าพี่ยิงจากไหนตอนแรกอะ
ยิงปั๊มไงน้องมันอยู่ปั๊ม
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนี่ พี่บอกแค่ปั๊มปั๊มจะไปรู้ไหมเนี่ย โหไอเราก็นึกว่ารัดอยู่ตรงหน้า พ่อ
แป๊บนึงน้องแป๊บนึงน้องพี่จะตายแล้วน้อง
แล้วมานั่งยิงบอทให้นึกว่าพี่ยิงกับคน นี่ไง
อ๋อกูว่าทำไมยิงไม่ตายอวกาศ
โอ้ไอเราก็นึกว่ายิงกับคนอยู่ก็อะไรวะสรุปอะไรยศบอกยศก็พูดอยู่ยศไม่เข้าใจพี่
ขอโทษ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 มันหลอนไปหน่อยมันนอนน้อยว่ะน้อง
แล้วมันก็เงียบด้วยนะประเด็นนะโอ้โห
มันนอนน้อยมันนอนน้อยมันนอนน้อยน้องใจเย็นน้อง พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
พูดสักหน่อยก็ได้ว่าอยู่ส่วนไหนของปั๊มไอเราก็วิ่งไปปั๊มแล้วตอนแรกอะยศก็วิ่งกลับมา วิ่งกลับมาเพื่อ
มุมนั้นมันยิงได้แค่หน้าปั๊มไงน้องขอโทษได้ไหมล่ะ
จะไปรู้ไหมว่าพี่นั่งอยู่ตรงไหนเกมนี้มันเห็นเพื่อนมั้ง
เหี้ยมาเต็มเลย มาเต็มเลยทีนี้ อย่าเพิ่งโผล่กูขอละ
เฮ้ย thermal เฉยเลยอ่ะ
เทอร์มอล
เอ้า ไม่ใช่ตัวนี้อันนี้ bot แต่หลังพี่อะคน เนี่ยอันเนี้ยคนนั่นน่ะ
เฮ้ยเหี้ยเก็บได้ปะเนี่ย
ฮึบ
ฮึบมากูได้แล้ว thermal
โอ้โอ้นี่แหละแบบนี้แหละกูตายเพราะแบบนี้แหละไอ้ขากระเพกนี่แหละมาแล้ว
มาดิน้อง มา
เดียงอยู่เดียงอยู่พี่เดียงอยู่อย่าลืม
วัยรุ่นวัยรุ่น
ยศวิ่งไปปั๊มก็ดีอยู่แล้วถ้างั้นนะแบบเนี้ย วิ่งไปจะถึงปั๊มแล้ววิ่งกลับมาช่วย
ดีมาดิมาดิ
ก็นึกว่าใกล้
ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับทำไมผมถึงไม่แจ้ง info น้องผมนี่โลกไปหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันสงสัยกลับมาเล่นใหม่แล้วมันอื้อๆครับคนดูและหลังจากนั้นนะครับผมก็วิ่งหาตัวสุดท้ายอยู่นานครับจนกระทั่งมันอยู่ตรงนี้ครับ
มันรู้ละ
แล้วมันยังไงอะที่กเอาอันเนี้ยสวนมันไป
โอ้โหเหี้ย 855อวกาศ จะหลุด
ว่ายิงพี่กูไม่ตาย อวกาศจะพังไหม เฮ้ยขวาขวาขวา
ว่าไงวะ
เสียงมันตกหินนะพี่
ทำไมบอทมันยังยิงอยู่เลยอ่ะฝั่งนั้น
เสียงขวาวิ่งอยู่
ไม่ใช่วะน้อง
ไม่เสียงขวาไม่ใช่ซ้าย อ่าหอเขียว
มันไปยังไงอ่ะ
มันอยู่บนหอไม่ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่บนหอมันขึ้นไปยังไงวะ ไอ้เหี้ย
ช็อตสวยนะครับก็บอกอยู่ครับวันนั้นทั้งวันเนี่ยผมออกแทบไม่ได้เลยครับถึงออกได้ก็ไม่ได้ยิงคนเลยสักคนเดียวมันก็เลยไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปอยู่ในเกมต่อไปกันดีกว่าครับ
เฮ้ย ฟอยเยอะ โอ้ย
1 นาทีก็มีแม่งแล้วแม่งก็เหมือนแม่งจะข้าม
พี่ ใช่ลงนามาเนี่ย ตีหลังเราแน่นอน เราอยู่บนนี้ไปก่อนหรือว่ายังไงดี
อยู่ไปก่อนก็ได้พี่ว่ามันตี1 นาทีแน่เลยไอ้เหี้ยตีนะ
โอเค งั้นชุดเหลืองนอนละผมอะ
จุดเหลืองนอนในนี้เนียนอยู่ยศ
<laughs>
สายนึงน้องสายนึงเห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไปหนึ่ง มันต้องตีกันมันต้องตีกันเราอย่าไปเป็นแซนด์วิชให้มัน
เกมที่แล้วเสียดายนะครับฆ่าไปตั้ง7ตัวแต่ไม่ได้ออกแต่ยังดีนะครับที่ได้ thermal มาใส่ save ไว้เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะออกได้หรือเปล่าและ kill ไปกี่ตัว
เหลืองมาอีก
ยิงใครวะ เฮ้ย
มันยิงใคร
ไม่รู้นะ
มาแง่แน่เลย
ไปอีกน้อง
ตรงไหน
ตรงฝั่ง ไอ้เหี้ยไม่โหลดว่ะไอ้ลงนะ
โอเคมันจะเข้าไปแล้วนะไอ้ที่เนี้ย
ปล่อยไป
ปล่อยมันจริงอะ
ไม่เราตามมันไงเดี๋ยวเราตามน้องเดี๋ยวเราตามไม่ปล่อย แกลืม
แต่งน้ำมาหากินเลยน่ะ
ว่ะไอ้เหี้ยลืมใส่หูฟังว่ะยศพี่อ่ะ <laughs> กูยังว่ากูไม่ได้ยินเสียงเชี่ยอะไรเลย โอ้ยตายตายตาย กูเหนื่อยว่ะยศเอ้ยทุกวันเนี้ยเล่นเกมไอ้เหี้ยจะหลุดกับตัวเองเนี่ยหลายรอบแล้ว มันแต่มันตีกันนี่ใช่ไหมข้างในอ่ะ
ใช่ไม่ข้างในตีกระบอด เข้าไปแล้ว
อะไร
เอาไง
ไม่มันเปิด2 อันใช่ปะ
มันเปิด1 นาที
เดี๋ยวพี่หาหูฟังก่อนกูจะตายเพราะกูหาหูฟังหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยนี่หมวกดำว่ะน้อง
รออยู่หน้าทางเข้า
ไปมาละ ไอ้เหี้ยบอท
บอท
อยู่บนหัวเราแน่เลยแม่มันมีเสียงอยู่บนหัวด้วย
มันลงข้างล่างแล้วมั้ง ระวังลึกสุด
นี่ไงยศอยู่หน้าพี่น้อง
ล่างบน
ข้างล่างเอ้ยหน้าพี่เลยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ชิดเลย
กำแพงอะนะ
โอ้เหี้ยบอทไอ้สัตว์
บอท
แล้วแม่ง บอทกวนส้นตีนจัดแม่งยิกยิกยักหัวมึงเคยเห็นปะ
เออ ชั้นลอยเนี่ยแปลกๆว่ะ
งง
อยากให้เปิดหมด ไปเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
หาดู
เอ้ยฝั่งนั้น
ยิงตรงไหนอะ
เมื่อกี้เลยตรงที่บอดยิงอ่ะ
เฮ้ยฝั่ง
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วโดนไปเม็ดนึง อยู่ในห้องเหลี่ยมนี้แหละ
ตายน้อง
ตายตายโอเค มันวิ่งออกมาเหรอ
พี่ปาระเบิดไปไง
มันอะไรของมันวะ อ๋อ ชั้นล่างนะชั้นล่างได้ยินอีกตัวมันเป็นชั้นล่าง
แป๊บนึงขอโหลดรูปก่อนแกปวดก็หมด
บอด reload ลูก reload ลูก
ข้างล่างมันจะยังเหลือคนอยู่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่งอะแต่ไม่รู้ว่าบอทหรือคน
แป๊บนึงยาแก้ปวดก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฟอ ทีแต่งสั้นเซตหก
เหี้ยแม่งจ้องหน้ากูไอ้สัส
ตะแบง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 เซตหก
อยู่ไหน
เกาะหกมาใส่ก่อนไหม
ไม่มันอยู่ไหน
เกาะใหญ่อ้วนเลยมันอยู่หน้าประตูประตูเปิดเมื่อกี้
เปิดประตูแตกไหนเซโทกไอเนี่ยเหรอ
ไอ้โดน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 ผมยิงโดน
ไปไปไปพี่ไปน้อง
เออไม่ตาย
อ้าวไอ้เหี้ยกี่ตัว
เจ็บจัดเลยนะ ตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหไม่ตายสกา
เฮ้ย
ขวาขวาขวาก่อน
มึงเปลี่ยนลูก มึงเปลี่ยนลูกใช่ไหม
โอ้นัดเดียวไอ้เหี้ยสะกิดแขนทีเดียวตาย ลั่นเร็วกว่านี้สัก650ได้ไหม ถ้ายิงแขนอีกทีเดียวตาย โอ้ my god ผมโดนปืนอะไรอ่ะ
โดนฟอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ฟอร์
นี่ไงฟอร์เนี่ย
อ๋อเหรอ โอ้โดนสนใจเอ้ยมันเอียงคอเล่นอยู่พี่
ใช่ใช่แป๊บนึง
มันเอียงคอเล่นอีกทีหนึ่ง ต้องหมดอีกกี่เอ็มกับไอ้คอนเทนต์สกาวะเนี่ย ไม่ใช่ดิประตูฟ้าดิ นู่นเลยประตูนู่นเลย ประตูบานบางประตูบาน นี่ไงย่องอยู่ เฮ้ยนอกนี่นอกหรือข้างๆเลยวะ
ไม่ใช่เฮียข้างนอก
ข้างนอก ระเบิด เฮ้ย เดี๋ยวยังแข็ง เฮ้ย นี่วีเอสจ้ะ เฮ้ย ต่อขา นี่อย่าเต็มกระบาล
และหลังจากที่ผมเคลียร์ตี้นี้เสร็จไม่นานนะครับก็มีอีกตี้หนึ่งเข้ามาแจมครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือของผมกันดีกว่าครับว่าจะสามารถเอาเขาลงหรือเปล่าหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์ไปรับชมกันเลยครับ
อันนี้ข้างล่างเสียงแกงแกงทำไมมันเสียงมันก้องเหมือนราวเหล็กเลยวะ เปิดประตู นี่เนี่ยมันเสียงเหยียบราวเหล็กชัดๆ บนหัวขวามือ เหี้ยฉันลอยเหรอพี่แบงค์ พี่
เออ ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วน้องไม่ต้องตอกย้ำ
น่ารักจังนะ ยังอยู่บนหัวกี่ตัวเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีนะอย่าเพิ่งคิดว่าโดนนะ
เชี่ยมันมีหน้ากากกันแก๊สด้วยว่ะยศ
พี่คิดว่าพี่กระโดดใส่มันได้ปะ ถ้าจะเล่นอ่ะเพราะว่าก็วัดคมไปเลยจบ ดีกว่ามันยื้อไฟให้เพื่อนมันมา โอ้พี่เข้าหน้าพี่อยากกระโดด
ไอ้เหี้ยมันติดกระโดดว่ะโน
กระโดดแล้วแม่งไม่โดน ไม่โดนเลยสักนัดใช่ปะกระโดดอ่ะ
ก็นั่นแหละครับ เนื่องจากกลับมาเล่นวันแรกด้วยครับ เลยไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับ เน้นกระโดดยิงเอาอย่างเดียวเลยลืมไปนะครับว่าซีซั่น4เนี่ยกระโดดยิงแล้วกระสุนมันกระจายมากๆเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูในเกมต่อไปกันดีกว่าครับ
โดนแล้วแหละโอ้โหแต่มันไม่เข้าอ่ะดิน้อง
โอ้โห
มันเกาะอะไรอ่ะ
อะไรไม่เข้าอ่ะ
995ยิงไม่เข้ายิงคอไป2 นัด3 นัดอ่ะ ยิงไป3 นัดไม่ลดเลยตัวออกพูดดิ ถูกปะ
อืม
<laughs> ไอ้ยศไม่ไหวแล้วดู
มันจะไปไหวอะไรพี่ลองเอาสกาวิ่งตามตูดยศที่ถือฟอร์มั่งดิ
<laughs>
จะได้รู้ ฟอร์62ยิงปะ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 ตายตายกูยิงแปะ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 
โอ้โห 62 นี่อะไร
ก่อนคนจะตาย
61
เออ แล้วผมต้องเชิงหนาต้องอะไรด้วยเพราะว่าปืนมัน ได้แค่นี้
อุ้ย MK ยศน้อง
นี่ละ รถแหลกประจำเลยว่ะตรงเนี้ย
ตายหนึ่งน้อง ลงนา ใช่ MK ประตูแดงใช่ไหม
ฟอ
พอลงนะ
หลังรถนี่ หลังรถหลังรถหลังรถ
ตาย
เอ้า
มันโผล่หัวนิ่งๆเลยอ่ะน้องให้พี่ทำไงวะ มาเดี๋ยวพี่พาตีประตูแตกเฮ้ย
มันสมองเข้าไปแล้วผมยิงโดนไปตึ๊บตึ๊บ
ตาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นไม่ใช่บอทไม่ใช่เหรอใช่ปะบอทเหรอ
บอทนี่แหละ
ที่ผมหัวร้อนเนี่ยเพราะเกมเนี่ยผมพาน้องมันมาหาคลิปนะครับแต่คลิปที่ได้เนี่ยเป็นคลิปของผมเองครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยนะครับว่าการหาคลิปของอายศเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับในเกมนี้ไปรับชมกันต่อเลยครับ
ไปกลางนี่กลางกลางกลางยศ
อยู่กลาง
เฮ้ยเขาเต็มเลยยศเขาเต็มเลย
เออวิ่งมาอยู่วิ่งมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งนอก เฮ้ยเหี้ยบอส
เฮ้ยบอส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 
ไอ้เหี้ย น้องกู
เดี๋ยวจะไปนอนของจริงนี่แหละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูอุตส่าห์ตั้งใจแบบพาน้องหาคลิปไม่ยิงสักตัว
ไม่ยศกำลังจะยิงยศยิงคนอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันมีตัวหนึ่งลงไปข้างล่างยศยิงไอ้ตัวหนึ่งเออนี่แหละตัวนี้แหละแล้วมันกลับขึ้นมาให้ยิงง่ายๆโง่โง่
เข้าใจ
ก็งงแล้วมึงวิ่งหนีกูไปเพื่อ
โอ้กูจะหลุดไหวเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงกลับ มาโดนยิงง่ายเกินอ่ะแล้วมึงวิ่งหนีกูไปเพื่ออะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ
timing น้องกูดีจัดเลยว่า
ไอ้เหี้ย สรุปมึงก็มาเดินมาตายแบบอะไรอ่ะ โอ้ยศยิงมันตั้งนานไอ้บอดยิงหลังตุบตุบตุบหันหน้ามาบอดยิงล้มแล้ว เดี๋ยวจะเชื่อวะ
เหนื่อยว่ะเหี้ย
เหนื่อยจริง
ฟังจากน้ำเสียงไอยศเนี่ยดูก็รู้นะครับว่างอมหรือไม่งอมเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยก็วิเคราะห์กันเอาเองเด้อเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปยิงคนกันต่อดีกว่าครับ
ขึ้น ปกติอะ
เอาดิ แลกกับกูปะล่ะ โอ้ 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 โอ้ทรมานชิบหาย โอ้ย โอ้ย
เสริมสร้างต่อคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรกัน
ทำให้น้องเห็นแล้วน้องภูมิใจหน่อยพี่เร็ว มันตะโกนพี่ก็ไปพี่กูโดดลงเลยไม่เอา
มาดิ
มันหนีสุด
มาดิ
และแหกปากนี่แน่พูดมาก
ซิกไฟอยู่
ตายซะ
<laughs> ซิกไฟอยู่
แหกปากพูดมากพอเขาโดดมาไอ้เหี้ย
วิ่งหนีไอ้เหี้ย
วิ่งหายเลย
และหลังจากนั้นนะครับ AR-57 กระบอกนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นสกานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะสานต่อคอนเทนต์ของอายศมันนั่นเองนะครับ กระบอกเนี่ยบอกเลยหมดหลายล้านและน้องผมคอนเทนต์นี้ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมการยิงสกาของผมกันครับ
ในคลังแสงจะมีกระสุน4แค่ฟอร์สกา AK 102แล้วก็ BDS แค่นั้นอ่ะ แต่ที่เหลือบอสน่าจะกระสุนในนี่หมดเลย กระสุน4หมดเลย อายศมึงดูพี่น้อง
ครับดูอยู่พี่ ทำไมพี่จะเอาสกาไปยิงเหรอ
ดูพี่น้องดูพี่ดูพี่
เฮ้ย เอ๊ะพี่จะเอาสกาผมไปต่อยอดเหรอ
เออ
พี่คำนวณจินตนาการเลยว่าถ้าเกิดพี่ไม่เอาสกากระบอกนี้ไปยิงพี่จะออกกี่แสนกี่ล้าน เนี่ยคอนเทนต์ที่พี่ต้องการจะออกจบภายในคลิปนี้แหละถ้าพี่หยิบสกาขึ้นมาในมือ
น้องกูมัน
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกใช่ปะ
เล้าหรือวะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเฮ้ยเนี่ยนะซ้าย โอ้โหมันยืนทำเหี้ยอะไรอะ
พี่จะต่อยอดของน้องเองน้อง เหี้ยแล้ว
มันยืนทำอะไรอ่ะ มันคิดว่าตัวมันมืดมากมั้ง เฮ้ย เจอจังหวะนี้ ง่ายๆชิวๆพี่จังหวะแบบนี้แหละ ที่จะต้องการ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ได้แน่จังหวะนี้ยังไงมันก็ตาย 100%
เออสกาน้องรัก
เนี่ยแหละจังหวะแบบนี้แหละที่จะต้องการเล่นดูดิ
มาอยู่กับกูหมดเลยอ่ะ
เออขอแบบเมื่อกี้บ้างเนี่ยแบบว่ายืนผ่านมันไปสองรอบแล้วมันยังแบบไม่ยิงสักเม็ดอ่ะขอแบบนั้นได้ไหม
แล้วผมก็เอาสกาของน้องเนี่ยมาสานฝันให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของออกกันดีกว่าครับเพื่อนๆ และในเกมเนี่ยจะออกเท่าไหร่ไปลุ้นกันเลยครับ
เหี้ยอยู่ตรงนี้
ผมไอ้นี่ทุกวันเลยวะพี่
ฮะ
ผมไอ้นี่ทุกวันเลย
คืออะไรวะไอ้นี่ทุกวัน
วาโลซีโกทุกวันเลย
วาโลซีโก เติมอ่ะนะ
เออ
มันก็ต้องผ่านซีโกอยู่ไหมแล้วอยู่ไหมอะน้อง อยู่แล้วไหมอะน้อง
ไม่ แล้วเกมหลักอ่ะ
เอาหมดอะตรงเนี้ย
ไม่เกมหลักไม่เคยเติมเลยไปเติมกับเกมรองหมดเลย
อ๋อวาโลมันเกมหลักของเองในเมื่อก่อนไงน้อง
<laughs> จัดอะแล้วแบบมันไม่ยอมเปลี่ยนให้
มันไม่เปลี่ยนให้
เออมันเป็นบั๊กของ
เป็น
Windows หรือว่าเป็นที่คีย์บอร์ด เพราะยศเป็นตั้งแต่คีย์บอร์ดเครื่องเก่าแล้ว ยศก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่
ตอนแรก พี่คิดว่าเป็นเครื่องเก่าน้องแต่ว่า
พอเปลี่ยนเครื่องพี่ก็เป็น <laughs> เออแล้วนี่ยศก็เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนก็เป็นเหมือนเดิมใช่ใช่ใช่
มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ใช่
ก็เป็น
ก็ตามนั้นนะ จะเอาไปเล่นใน ID ลองหาคอนเทนต์ skin มันก็ไม่เท่ สีมะกอกเลยนะเว้ยพี่ ดูว่ายศเอาไปทำ M4 มะกอกดีวะพี่ เจ็ดมะกอกอ่ะ
ลอง
เอาไปทำ M4 มะกอกดีกว่านะ ปากันสักทีสกา
ลา เธอได้สักทีอะไรกัน
<laughs>
ลาก่อนโชคดี
อะไรดูวันเนี้ยมันมีคลิปที่ยิงได้แล้วแต่มันยังไม่ได้ออกสักเกมอ่ะมันยิงได้ตั้งกี่เกมนะ
และผมก็ตัดสินใจที่จะเอากระเป๋าลงไปทิ้งก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นมากดข้างบนนั่นเอง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเพื่อนๆ ไฟผมดับนั่นเองนะครับ เข้ามาอีกทีเนี่ยบอทก็ยิงตายแล้ว สรุปไม่ได้ออกในคลิปนี้ โอเค หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ภาพอาจจะแตกไป เยอะเลยแหละ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะแก้ไขให้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย